กับพอดีตอนนั้นเรียนอยู่ใช่ไหมฮะก็แต่ว่าขอภรรยาแต่งงานก็ตอนนั้นไปหาคุณ Warren Buffett นะครับแล้วก็ให้คุณ Warren Buffett ขอภรรยาในไลฟ์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตมา เอ้ยเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนที่สำคัญที่สุดนะในชีวิต ของคนคนหนึ่งเนี่ยคือการแต่งงานนะครับ ไปพวก networking เนี่ยบางทีเป็น10อาจจะ success สักหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำมัน 100% failure ครับ
ก็ อันนี้เขาถามตั้งแต่ตอนที่วิวพูดถึงตัวตอนที่เรียน MIT กับ Harvard เขาบอกว่ามีได้เจอนักธุรกิจดังๆบ้างไหมในสังคมนั้น
อ๋อจริงๆนักธุรกิจที่ดังๆเขามาทุกอาทิตย์เลยครับก็ถ้าเกิดเคสดังดังสุดผมก็มีโอกาสที่ไปดินเนอร์กับทาง Warren Buffett นะครับซึ่งเขาก็สอนใน
อืม
เรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตดีค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็จริงๆหลายๆนักธุรกิจเนี่ยเขาก็ give back นะครับในการที่จะให้เวลาให้ความรู้กับตัวนักศึกษานะครับแต่ว่าเขาก็จะมีหลายๆคนก็จะมี condition อย่างเช่นถ้าเป็นคุณ Warren Buffett เนี่ยต้องส่งจดหมายไปให้เขาและถ้าเกิดทางเลขาเขาคิดว่าเราเนี่ย อะไรอะ น่าสนใจเขาก็จะจัด session ให้เจอกับทางคุณ Warren Buffett นะครับเพราะว่า
อันนี้คือตัวตัวเลยเหรอ
ไปซื้อ ใช่ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าไปซื้อดินเนอร์กับคุณ Warren Buffett เนี่ยรู้สึกว่าขายใน eBay อยู่ประมาณ500,000เหรียญ ประมาณ10 17 ล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเขียนจดหมายดีๆเนี่ยคุณอาจจะให้เขาเลี้ยงข้าวฟรีด้วยแล้วก็ <laughs> ได้โอกาสไปเจอแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรกับเขาเยอะฮะ
เออ อันนี้คือ one on one เลยป่ะหรือเป็นกรุ๊ป one on one เลยเหรอ
ก็ มีทั้งสองส่วนครับก็ถ้าเกิดเขียนดีมากๆก็จะเป็นได้ทั้งกลุ่มแล้วก็ได้ทั้ง private ครับแต่ว่าผมโชคดีหน่อยก็เขียนเรื่องที่น่าสนใจก็เลยได้ทั้งสองอันครับ
ไอ้ยะไหนเล่าสิมันน่าสนใจยังไงสิ่งที่เขียนเล่าได้หรือเปล่า
ได้ครับก็คือผมว่า เขียนจดหมายไปหาแกว่าเอ้ยเนี่ยผมคิดว่าการลงทุนที่สำคัญที่สุดนะในชีวิต ของคนคนหนึ่งเนี่ยคือการแต่งงานนะครับผมก็ describe ไปว่าเออเนี่ย ว่า ผมคิดว่าเอ้ยงานเนี่ยมันยังเปลี่ยนได้แต่สามีภรรยาเนี่ยเปลี่ยนยากแล้วก็ถ้าเปลี่ยนนี่มี เจ็บปวดเยอะ <laughs> นะครับเขาแล้วก็เขาก็คุยโจ๊กอะไรเงี้ยครับเป็นในจดหมายนะครับก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะ select นะครับก็ท่าน select ให้นะครับแล้วก็ เป็นโชคดีท่านก็มาช่วยขอภรรยาให้ด้วยครับก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างประทับใจครับ <chuckles>
ยังไงขอภรรยาให้ด้วยยังไง
ก็คือเราก็เตรียมไปเหมือนกับพอดีตอนนั้นเรียนอยู่ใช่ไหมฮะก็แต่ว่าขอภรรยาแต่งงานก็ตอนนั้นไปหาคุณ Warren Buffett นะครับแล้วก็ให้คุณ Warren Buffett ขอภรรยาในไลฟ์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตมา
ไอ้ยะ เออเจ๋งอ่ะ เออเจ๋งแล้วเขา
ใช่
say yes ไหมเนาะ
โอ้โหเป็นเคสแรกที่เขาเคยทำเลยบอกว่าดีใจมากเลยได้เป็นเคสแรก <chuckles>
คือคนขอกล้าขอขนาดนี้ไอเฮียวอร์เรน
ใช่
Buffett เลยจัดให้
เฮียก็จัดให้ <chuckles>
ภรรยาเลยต้อง
อืม
yes I do เลยไม่รู้ตอบยังไง
ใช่ <chuckles> ครับ
โอ้ยถือว่าเป็นแบบอย่างนี้มันก็เป็นความทรงจำดีแต่ว่าเนี่ยท่านผู้ชมอ่ะหนึ่งมันอยากจะ Highlight นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าทุกคนได้ฟังวิวตั้งแต่ต้นจนจบนะคือชีวิตของวิวเนี่ยที่บางคนมองจากภายนอกนะว่าโอ้โหเรียน MIT เรียน Harvard เด็กทุนปตท.อะไรอย่างนี้นะแต่เขาลงมือทำทุกอย่างเนี่ยด้วยตัวของเขาเองนะตั้งแต่ที่บอกว่า15ก็ไปฝึกงานแล้วแล้วก็เก็บเงินส่งตัวเองเรียนตรีเรียนโทถูกไหมตอนปตท.ก็ชิงทุนเอาใช่ป่ะอย่างตอนนี้ก็กลับมาทำงานให้ปตท.แล้วยังทำงานในสิ่งที่ตัวเองมี passion ก็คือทำเพื่อสังคมอีก อะไรอย่างเงี้ยแล้วดูซิอยู่ที่นู่นก็ไม่ปล่อยเวลาเปล่าๆปิ๊ปลี่ส่งจดหมายหาคุณ Warren Buffett ส่งไปไม่พอเบิ้ลให้ขอแต่งงานภรรยาอีก
แต่
คือเป็นคนที่
นี้ต้อง <chuckles> ครับแต่เราพูดตรงๆว่าไม่ใช่แบบ
ยังไง
100% success ในการขอแต่ละอันนะครับผมอะทำแบบ เป็นแบบอาจจะแบบหว่านการไปพวก special session ไปพวก networking เนี่ยบางทีเป็น10อาจจะ success สักหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำมัน 100% failure ครับ
ก็ ถูกเหมือนเวลาเราไป pitch กับ investor pitch แหลกได้เจ้าหนึ่งก็ดีใจแล้ว
ครับ
pitch เป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าสำคัญมันคือการลงมือทำสำคัญมันคือการคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยทำอย่างไรถึงจะดีทำอย่างไรถึงจะดีกว่าเมื่อวานทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ หนึ่งว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ตั้งแต่วิวเล่ามาหนึ่งว่าหนึ่ง reflect ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน DNA ของวิวเลยอะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้มีอะไรที่น่าค้นหาน่าพูดคุยมากอยากจะมีเรื่องคุยกับวิวอีกเยอะมากเลย
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ